สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ เราจะมารีวิว การเก็บบ่อนะครับ ขยายบ่อเสร็จแล้วต่อเนื่องจากคลิปเก่าที่ ลงไว้นะครับ อันนี้เราจะขยายบ่อมาแล้วนะครับ การเก็บบ่อนะครับ ขยายจาก เดิม พื้นที่1งานนะครับ1งานสระลูกเก่าเขาอยู่ที่1งาน ความลึกอยู่ที่3เมตรนะครับ ประมาณ3เมตรนะครับ สุดคอแมคโครก็อยู่ที่3เมตรนะครับ ถ้าลงอีกชั้นก็5เมตร6เมตรนะครับ สุดคออยู่ที่3เมตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ของบ้านท่านรองนะครับ รองเล็กนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ให้ดินเราด้วยนะครับแล้วเราดินออกนะครับ แล้วก็ขุดสระให้นะครับ นี่นะครับ ขยายจากของเก่า ความยาวอีกแล้วกว้างอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เวลานี้ก็จับ GPS ได้อยู่ที่2งาน 20 ตารางวานะครับ เดี๋ยวจะขยายเรื่อยๆนะครับ ไม่นี่ให้ดูก่อนนะครับ แล้วเราจะทำคันบ่อให้เขาด้วยนะครับ เราทำคันบ่อเพื่อที่จะ ไว้ปลูกผักสวนครัวหรือปลูกต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นานนะครับ พื้นที่โฉนดนะครับแถวนี้พื้นที่โฉนดหมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังทำทางไว้อีกรอบหนึ่งถ้าเรามาขุดเราจะเก็บ ทำทางลงนู้นแล้วรถวิ่งรอบนี่นะครับรถวิ่งรอบออกนี่นะครับ เพื่อจะมาเอาอยู่มุมนี้แล้วก็ค่อยวิ่งอ้อมไปมุมนู้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเคนะครับ เราจะมีขอบบ่อให้ด้วยนะครับ หรือขอบสระนะครับถ้าทำภาษาก็ขอบสระนะครับอันนี้ขอบบ่อนะครับ อันนี้เราจะทำถนนวิ่งรอบรถวิ่งรอบได้นะครับ กว้างอยู่2เมตรนะครับ2เมตรนิดๆนะครับไม่ถึง2เมตร5นะครับ สูงเกือบเมตรนะครับสูงเกือบเมตรนะครับ อันนี้เจ้าของบ่อก็ พวกกันนะครับ อันนี้เขาก็ได้สระฟรีนะครับสระฟรีแล้วก็จะถมตัวเองด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามและสับตะไคร้ให้ทีมงานเสี่ยเชียรด้วยนะครับ รับขุดโคกหนองนาขุดสระ ถมที่ ทั่วนะครับ สุโขทัยผมรับงานหมดนะครับ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง แม็คโครเสี่ยเชียรนะครับ หรือร้านไฮโดรช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ ทีมงานผมมีรถแมคโคร2ตัวนะครับ ผมเจ้าของช่องเจ้าของรถแมคโครนะครับ คันใหม่ซานตุยนะครับผมออกคันใหม่ไว้คันนึงครับซานตุยนะครับอันที่ผมใช้ประจำเนี่ยแม่แก่ผมโกเบครับ XK 200 Mark ไฟนะครับตัวนี้ระบบไฟดี เครื่องดีนะครับผมฟิตน้ำใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ยังมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเป็น ออยกับฝา น้ำนะครับออยน้ำนะครับดงติดกับเครื่องนะครับตัวนี้จะมีปัญหาน้ำรั่วผมยังกำลังสั่งทำนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างระบบเต็มหมดนะครับคันนี้ ถูกใจครับคันนี้ วอลโว่มีวอลโว่เคยใช้วอลโว่ครับวอลโว่อืดผมว่าใช้ไม่ดีครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับคนที่เขาใช้ดีก็ถือโอเคนะครับ บางท่านช่างฝีมือดีใช้ระบบเช็คระบบให้เราดีอะไรดีก็โอเคนะครับ ก็ลองเล่นซานตุยดูนะครับ ซานตุยนะครับ 210W นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้สระตัวนี้ผมว่าดินออกไปถมที่นะครับ1ไร่นะครับสูง1เมตรนะครับ รับงานเหมาไว้นะครับ ส่วนดินออกไปข้างนอกให้ ชาวบ้านดำละ280เอากันประมาณเจ้าละ10ดำ20ดำนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวใกล้ๆให้ดูนะครับ ฝากช่องแม็คโครเสี่ยเชียรด้วยนะครับ ก็ เพิ่งจะทำช่องใหม่นะครับ ส่วนช่องเก่าก็ร้านไฮโดรช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ก็จะของเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำธุรกิจบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับเป็นผู้รับเหมานะครับแต่ก็ไม่ได้ลง YouTube นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องใหม่นะครับ ก็เราพยายามจะลงช่องที่มีสาระและความรู้ให้คำปรึกษานะครับ จะลงให้ความรู้คำปรึกษากับ เจ้าของที่นะครับ ทำไงจะไม่ให้เสียเปรียบเจ้าของรถแมคโครนะครับ ก็ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับขั้นที่หนึ่งไม่ต้องผ่านนายหน้าขั้นที่สอง สืบให้ดีว่าดินใส่เต็มรถไหมกี่บุ้งกี่ ส่วนมากผมจะใส่ให้เต็มกล่องเลยครับไม่มีกั๊ก นะครับส่วนงานชั่วโมง เราจะไม่คิดเต็มราคานะครับ รถใหญ่ชั่วโมงละ 2,000 อยู่แล้วครับพวกนี้ 2,000 อยู่แล้ว แต่ส่วนเราก็มีส่วนลดส่วนต่างกันนะครับ ให้จับเวลาพร้อมๆกันเวลาทำงานให้จับเวลาพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเอาเปรียบเอารัดกันนี้นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับเราจะเป็นให้คำปรึกษาขุดโคกหนองนาหรือขุดสระถมที่ เพื่อจะไม่เอาเปรียบเอารัดกันหรือ งบ มีเท่าไหร่จะได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ลง เรื่องที่ว่ารถทำงานแบบไหนอะไรยังไง รถรุ่นนี้อะไรยังไงไม่ต้องนะครับผมเห็นหลายช่องแล้วครับเราจะลงแบบให้คำปรึกษาดีกว่านะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามและ Subscribe ให้ช่องเพจหรือ YouTube แม็คโคร เสี่ยเชียร สุโขทัยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ